เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เรามี mod มารีวิวกันนะครับผมก็เป็น mod Mutant Monster นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่าคือมันจะแบบว่ามี monster นะครับที่แบบว่าเอามารวมกันอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างเช่น slime creeper อย่างงี้นะครับซอมบี้ spider pigman อะไรเงี้ย ender golem นะครับก็จะมี monster แบบที่แบบรวมกันแปลกๆเต็มเลยนะครับทีนี้ผมก็จะเตรียมอาวุธมาให้นะครับผมให้ตัวเองนี่แหละนะในการต่อสู้กับพวกมันนะครับโอเคก็น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> เซตประมาณนี้น่าจะไหวอยู่นะครับก็เริ่มจากแถวแรกก่อนเลยละกันนะครับหยิบมาครับผมเดี๋ยวจะห่างจากกล่องหน่อยละกันเดี๋ยวกล่องระเบิดนะครับแล้วก็ผมจะใส่ shader ด้วยนะรู้สึกแบบอยากใส่เออไม่มีอะไรก็แค่นั้นแหละอยากใส่ shader นะครับเราเริ่มจาก Enderman Skeleton ละกันปึ๊บโอ้ก็จะเป็นอ่าครึ่งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วมาถึงก็จะตายเลยเหรอโอ้โหโอ้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอไปเก็บของก่อนได้ปะโอ้คือมันโหดมากยิงเจาะเกาะหรืออะไรวะเนี่ยโอเคเก็บของก่อน คือครึ่งหนึ่งจะเป็น Enderman ครึ่งหนึ่งจะเป็น Skeleton นะครับแต่ประเด็นคือทำไมมันยิงแรงจังวะผมว่าผมต้องให้เกราะตัวเองแบบเต็มตัวละมันไม่งั้นอาจจะไม่อยู่โอเคเฮ้ยแต่เมื่อกี้มัน <laughs> เอาเรื่องจัดๆเลยนะเนี่ยโอเคเตรียมเป็น survival นะครับ ปึ๊บโอเคกินแอปเปิลทองก่อนเลยมันยิงแรงมากดูดิโอ้โหจะตายอยู่แล้วมาดีก็มาดีเฮ้ยแต่แบบมัน warp ได้ด้วยนะตอนแรกนี่แบบ warp โชว์หนึ่งทีเลยฮะโอ้โหตายแล้วนายจะโหดขนาดนี้ไม่ได้นะเพื่อนมันโหดเกินไปแล้วเดินไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเมินกันเลยเหรออุ้ยอุ้ยคือโคตรโหดนะครับ <laughs> ความแรงที่แบบผมบอกเลยของจริงนะฮะ แบบโหแรงแบบยิงจอกกออ่ะเออกอแตกอ่ะโอเคเริ่มต่อไปอ่ะ spider pig นะครับก็จะเป็นหมูผสมกับ spider นะครับ อุ้ยหูวิ่งอย่างเร็วอะไรวะเนี่ยไหนลองตีหนึ่งทีดิโอ้โหนี่มัน The Flash หรืออะไรวะครับเนี่ยมันวิ่งเร็วจังอะขอฆ่าหน่อยครับผมขออนุญาตฆ่านะครับฮึบฮึบโอ้โหถึกด้วยถึกด้วยปึ๊บอ่า drop เนื้อหมูมานี่ปกติอยู่อันนี้ shulker ghast นะครับว่าไงวะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โหคือมันยิงออกมาทั้งลูกไฟพร้อมเอ่อ shulker เลยนะครับแล้วมันจะยิงถึงไหมเนี่ยอ่าเอาลูกธนูไปไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึงผมลูกธนูหายเอาลูกธนูมานะครับโอเคมาลุยกันเลยอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวลอยแล้วลอยได้แล้วโอเคผมจะได้แบบตามยิงได้ไงเออมาดิก็มาดิครับเออเฮ้ยยิงยิงพลาดอ่าเอาไปหนึ่งทีสองทีนะฮะ อุ้ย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 ดูเดือดดูเดือดมาดีมาดีโอ้ยโอ้ยสวนได้ด้วยโคตรเท่นะครับโอ้ยแล้วผมจะลอยอีกอ๋อห้าวิได้อยู่ได้อยู่จะต้องลงมาตรงน้ำนะครับพอดีโอ้ยมันมีไอ้ลูกพวกนี้อ่ะผม <laughs> ผมจะไม่ได้ลงสักทีดิกินแอปเปิลทองก่อนโอเคตอนนี้ผมขึ้นมาสูงมากเลยนะฮะเหลืออีกสามสองวินะครับเราจะเล็งลงตรงนี้ครับผมปึ๊บอ่าไม่ตายครับผมนะเมื่อกี้ drop อะไรมานะมีอันนี้เป็น shulker เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นระเบิดเลยฮะเหมือนเราได้ระเบิดมาว่ะ อุ้ยเดี๋ยวจะเผลอเสกละอันนี้เป็น Enderman กับ Iron Golem ป่ะดูจากหน้าตาแล้วน่าใช่นะครับว่าไงวะว่าไงครับฮะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดูมันดูโหดจังลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนเออก็มาดิก็มาดิ แขนเหมือนแขนมันจะใหญ่แต่จริงๆแขนมันก็ลีบอยู่นะฮะฟืบฟืบโอ้โหทำได้แค่นี้เหรอครับฮะฮะคือแบบยังไงก็เป็น Enderman ไงก็กลัวน้ำอยู่ดีใช่ไหมอ่ะอ่าไปไหนแล้ววะฟืบ warp พา warp เอามาดีมาดิมาดิเอาหายเลยอยู่ไหนวะเนี่ย มาดิผมจะขึ้นมาสู้มันละ บวกกันดีกว่าเฮ้ยแต่รู้สึกถึกนะมันถึกนะอุ้ยอุ้ยเพิ่งสังเกตเลือดเลือดจะหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยนายลงน้ำได้อย่างนั้นเหรอ นายไม่ธรรมดาเลยนะโอ้โคตรถึกเลยคุณผู้ชมตีไม่ตายเลย โอเคตายแล้วโอ้แต่ละตัวนี่ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้อ่า Blaze Skeleton นะครับผมโอ้เป็น Blaze ที่แบบว่ายิงธนูได้นะอู้จะตายจะตายลงน้ำก่อนอู้ shit กินก่อนนะครับโอ้ทำไมแต่ตัวโหดจังอะเดี๋ยวฆ่าตัวนี้เสร็จผมไปตีบวกใหม่ดีกว่าโอ้มันแต่ละตัว damage โคตรเยอะอะ <laughs> โดนทีนี้แบบแทบตายนะฮะเออเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับโอ้โหดูดิจะตายอีกแล้วเออเดี๋ยวตามไปเก็บของก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวตีบวกกันดีกว่าโอ้โหโหดเกินของอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ้าว ลงน้ำแล้วแบบ <laughs> โดนแบบ damage เฉยนะฮะ ตายซะแล้ว time set ศูนย์แล้วก่อนโอ้โห time set ศูนย์นี่เวลาน่าจะไอ้นี่เกินอ่าประมาณนี้แล้วกัน เออของผมอ่าโอเคอยู่น่าจะเก็บมาครบแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะครบแล้ว โอเคผมต้องตีบวกเกาะใหม่ว่ะแบบโหดเกินอ่ะโอเคผมว่าผมเตรียมของน่าจะโอเคแล้วเออเหลือดาบดาบเอาให้มันแรงๆเลยเนาะ sharpness ไปนะครับ sharpness V แล้วก็ unbreaking แค่นั้นพอฟืบฟืบอ่าคือ monster มันโหดเกินไงผมจะได้ไม่ต้องตายบ่อยๆโอเคเราพร้อมแล้วครับผมกลับมาเป็น survival นะฮะฟืบโอ้โหรู้สึกมีของใหม่รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยว่ะเฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อผมลืมตีผมลืมตี sharpness โอเคจัดไป sharpness ครับผมมาเหลือเท่าไหร่วะประมาณนี้เนาะตัวนี้เป็น Creeper Spider นะครับผมก็มาดิครับปึ๊บอู้มาเขียวเลยฮะเขียวทั้งตัวเลยเป็น spider นะครับผมตีหนึ่งทีสิไหนลองลองระเบิดหน่อย เอาไม่ระเบิดเหรออ่ะปึ๊บโอ้โหนี่ขนาดผมมีการระเบิดนะเนี่ยโหแรงนะเนี่ยมันแรงนะเนี่ยการระเบิดยังเอาแบบแทบไม่อยู่นะฮะโห อันนี้เป็น Spider Guardian นะครับอุ้ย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 โอ้โหดุกดิกดุกดิกใหญ่เลยนะฮะอุ้ยผมแบบมีเวียนเวียนเวียนหัวด้วย โอ้ shit อ่า อย่ามายุ่งนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยชุดเกราะจะเอาไม่อยู่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหแล้วดาบผมตีบวกมาแรงไม่ใช่เหรอทำไมตีไม่ตายวะ โอ้อะไรวะเนี่ยอือตายแน่คุณผู้ชมตายแน่เออเราต้องมาลุยกันต่อแล้วว่ะมา survival ครับผมโอ้โหตัวโคตรเร็ว เร็วจัดโอเคฆ่าได้แล้วมีมึนเมานิดหน่อยฮะตัวต่อไปครับผมซอมบี้ spider เหรอโอ้ก็มาดิครับก็มาดิขอดูหน่อยว่าโหดแค่ไหนปึ๊บเฮ้ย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 เร็วเหมือนกันนะเนี่ยเร็วเหมือนกันเนี่ยไปเหอะไปเหอะ ไอพวกนี้แต่ละตัวนี่แบบโหดร้ายกันมากเลยฮะ slime creeper โอ้ไอตัวมันดูใหญ่จังอะเฮ้ย อือหื มโอเคระเบิดแบบพอได้อยู่นะตอนแรกผมคิดว่าจะแรงกว่านี้นะครับโอเคโอเคมาเรามาต่อเลยดีกว่านะโอ้แค่แถวแรกก็แบบเหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> แค่แถวแรกก็เหนื่อยแล้วทำไมมันโหดจังจังวะผมจะต่อสู้แบบรัวๆเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบมันจะใช้เวลาเยอะเกินในการเคลียร์เจ้าพวกนี้เริ่มจากอันนี้แล้วกันมา creeper นะครับผมเอ่อตัวสีฟ้านะครับอุ้ย <laughs> เดี๋ยวระเบิดแบบไม่มีให้สัญญาณเลยอะโอเคอันนี้ silverfish บวกกับ creeper นะครับก็มาเลยครับฮะอืมอุ้ยหุยระเบิดเสร็จมี silverfish นะครับผมโอ้โหโอ้โหเอ้ยไม่เอาไม่ชอบ silverfish นะฮะมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับผมสักเท่าไหร่นะครับผมอ๋อโอ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะเกินเยอะเกิน ต่อไป witch spider ครับผมเป็นอ่า spider นะฮะที่เป็นอ่าแม่มดนะครับผมว่าไงวะว่าไงโอ้โหปาขวดยารัวๆเลยฮะจังหวะนี้เอ้ยเกินไปหรือเปล่าเอ้ย <laughs> อุ้ยเราถึกด้วยเนี่ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตาย damage เราก็จัดจ้านอยู่นะโอ้โหพวกนี้มันถึกเกินแล้วอะครับอ่าอันนี้เป็น spider guardian โอ้โอ้โหดูตามันดิทำไมโอ้โหมีวางใยแมงมุมด้วยโกงโคตรอะไรวะเนี่ยผมว่าผมต้องยิงอัดมันหน่อยเอ้ยไปไกลดิไปไกลเออโอ้ผมสู้ไกลแบบระยะไกลดีกว่าฮะสู้ยากฮะเออเออโดนไปดิโดนไปดิมันโหดเกินไปอะฮึบมาดีก็มาดีขึ้นมาดิแน่จริงก็มาหาดิคือเรามีแบบยิงให้มันกระเด็นอยู่ฮะเลยไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้โอเคโอ้โหดมากอะต่อไปครับผม Ghast Shulker อ๋ออุ้ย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 อะไรอะไรวะเนี่ยเออปึ๊บไหนขอลองโดนหน่อยดิเป็นไงอุ้ยโอ้โหระเบิดฮะเป็นระเบิดติดตามนะครับผมโอ้โหโกงโคตรเอ้ยเราจะยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โดนไหมเนี่ยโอ้โหลูกๆมันเต็มเลยอ่ะผมพยายามเบี่ยงหลบออกมาฮะผมจะยิงเข้าไปนะครับปึ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่เอาไปอีกไปเอาอีกตายแล้วตายแล้วเหลือแต่ไอ้พวกเนี้ยโอ้โอ้จัดการไอ้ลูกแบบลูกพวกเนี้ยครับ <laughs> ผมไม่ได้ลงสักทีเนี่ยปึ๊บปึ๊บอ่าจัดการฮะจัดการโอเคแล้วผมก็น่าจะตกนะครับผมอ่าศูนย์วิปึ๊บลงมาฮะโอเคต่อไป Blaze Pig นะครับผมมาดิโอ้โหเป็นหมูหมูที่พ่นไฟได้ใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่โจมตีเราด้วยคือลงมาปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นแค่นี้อ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะอะไรวะเนี่ยยิงได้ไหมโอ้โหยิงทีกระเด็นไปนู่นเลยฮะก็มาดิครับมามาเอ้าโหไปลอยอยู่ตรงน้ำเฉยเลยเคมาอันนี้เป็นอ่ามา Wither Skeleton นะครับผมอุ้ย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 เฮ้ยไม่มาหลายตัวจังอะอะไรวะเนี่ยโอ้โหกินก่อนกินก่อนกินก่อนอ่าแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหโอ้โหสู้ได้ไหมครับเนี่ยยิงธนูใส่ได้ไหมเออเออเอออย่าโหดเกินดิอย่าโหดเกินดิสู้ไม่ไหวนะโอ้โหลุมลุมแบบลุมจัดจัดอะอะไรวะเนี่ยผู้ชมว่าผมจะสู้มันได้ปะแบบมันโหดมากเลยโหดเกินอะอ่ามาดีมาดีให้หมดเลยก็มาดิครับอื้อตัวสุดท้ายละนะครับโหดูเลือดเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วอือโอ้โหกินก่อนกินก่อนแย่เลยอะเนี่ยเอาแอปเปิลทองไอ้นี่มาดีกว่า golden apple แบบ enchant อะเออโอ้สู้ยากเกินมาต่อไปเป็น zombie spider นะครับโอ้โอ้ยตัวนี้ตัวนี้แบบโดนโดนไฟเผานะครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่เป็นโอ้ ghast ฮะโอ้โห อย่านะ โอ้โหดูกี่ลูกเนี่ยมันพุ่งเข้ามาหาผมอะเอาไปกินเอาไปกิน จะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว นี่มันเหตุระเบิดเลยนี่มาโอ้โห โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดอืม ปึ๊บจัดการได้แล้วฮะน่าจะหมดแล้วปะ หรือว่าเหลืออีกตัวอ๋อหมดแล้วโอ้โหเละเละเลยอะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังไม่หมดเหรออยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อ๋อมันล่องหนได้เหรออะไรเงี้ย อะไรผมลองยิงมั่วๆดูดิ ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วตอนแรกไม่เห็นนะครับผมเหมือนตัวจริงมันล่องหนอยู่อะไรเงี้ยผมว่าปึ๊บเออเรียบร้อยโอ้โหดูเป็นหลุมไฟไหม้เลยฮะโหดร้ายจริงๆแถวต่อไปจัดมาเลยครับผมโอ้โหคือโหดมากเลยอะอะไรมันจะโหดขนาดนั้นมาต้องเริ่มจาก creeper golem แล้วมาปึ๊บโอ้เป็น iron golem นะครับที่เป็น creeper อะไหนตีดิอู้ทุบทีเราระเบิดเลยฮะดูดิดีนะมีการระเบิดช่วยอยู่เฮ้ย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 มันจะเกินไปหรือเปล่า มาสักยกดีกว่ามาฮึบฮึบมาดิครับมาดิครับอ่าเออใครจะตายก่อนกันมาดูดิมาดูดิ เอ้ยบวกพร้อมบวกอุ้ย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  เดี๋ยวเสียงเวลาตายเป็นเสียงไง Ender Dragon ด้วยนะฮะ แล้วหมุน spin ไร้ราวด้วย โอ้ตายแบบยิ่งใหญ่นะครับผมโอเคต่อไป guardian golem โอ้มีเหมือนเป็นตาเดียวนะครับก็มาดิมาดิโอ้โหโหดอีกแล้วโหดตลอดเลยอะไรพวกนี้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วฮึบโอ้ยรอดอยู่รอดอยู่โอ้ยลิ้นลิ้นพันเลยอ่าไม่เอาอย่าพึ่งอันนี้ผมใช้ธนูสู้ดีกว่าผมรู้สึกแบบสู้ลำบากนะครับมันโหดอ่ะ โอเคตายเรียบร้อยมา creeper evoker ฮะโอ้ shit เสกคาถาระเบิดอะโอ้โอ้โหอุ้ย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  evoker evoker มาดีมาดี ตัวเขียวมาเลยฮะเอ้ยอย่าจะอย่าโหดเกินไปดิโอ้โหจอมขมังเวทฮะ creeper pig อ่าเฮ้ยหมูเจ้าหมูระเบิด อันนี้เป็นแก๊สที่เป็นปลาหมึกไม่เอาแล้วเบื่อแก๊สแล้วอะอุ้ยหน้ามืดตามัวมันมืดไปหมดมันมองอะไรไม่เห็นเออ แล้วผมจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย เอาเชดเอ้ยตายว่ะตายว่ะเมื่อกี้ยิงมั่วๆเลยนะ <laughs> ดีนะที่โดนโอเคต่อไป slime golem อ่าเป็น golem เขียวๆนะครับว่าไงวะปึ๊บอุ้ยเด้งตัวเราเด้งฮะอู้แต่ว่าคือเลือดมันน้อยนะครับผมอันนี้เป็นอ่าไอ โอ้ซอมบี้เนี่ยไอฮัสอ่ะอ่าอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหตีปุ๊บแล้วติด hunger เลยฮะตัวนี้เป็นซอมบี้ creeper อะไรวะเนี่ยอ่า <laughs> หัวเป็น creeper แต่ตัวเป็นซอมบี้ว่ายังไงวะเนี่ยอันนี้เป็นโอ้โห blaze golem นะครับโอ้โหโหลอยได้เหรอจะเกินไปแล้วนะ <laughs> iron golem เนี่ยมันจะเกินไปแล้วโอ้ หุยหุยแต่มันเท่เหมือนกันนะเนี่ยขอสักทีนึงเนี่ยยิงสักทีนึงสองทีก็ได้มาสามทีเมื่อกี้ผมโดนอะไรอ่ะอ๋อไอตัวนี้มันยังตายไม่หมดเหรอไอเจ้าไอตัวจิ๋วนะฮะ อือโดน iron golem มาก็มาดิครับคิดว่าเป็น blaze แล้วเท่เหรอฮะฮะ ลงไปลงน้ำเลยไปเออเฮ้ยมันแบบว่ามันสร้างบล็อกอันนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะครับโหเหนื่อยจัดเลยฮะสู้ไอ้พวกนี้มาผมเอามาหมดเลยละกันนะครับผมใกล้จะหมดแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าจริงๆเลยนะ โอเคอันนี้เป็นอะไรอะ Blender Man เหรออู้อะไรวะเนี่ย Enderman ผสม Blaze นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย warp ได้ด้วยประเด็นใช่ไหมฮึบมาดิครับเฮ้ยเฮ้ยหวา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 มาดิมาดิอีเฮ้ยหายไปไหนแล้วตรงนี้กันเหรอโอ้โหคือมันจุกหลบลูกธนูได้อะมันโกงเกินโกงเกินไปฮะอยู่ไหนวะเนี่ยมาดิสู้มาสู้กันดิครับเออเรียบร้อยต่อไปเลยละกัน Polar Wolf อ่าเป็นอ่าหมาหมาผสมหมี polar ว่าไงฮะโอ้ไอเจ้าตูบนะฮะดูอ้วนดีนะดูขนแบบนุ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแต่มันดูดุร้ายเกินดูร้ายเกินเฮ้ยเอ้ยอันนี้เป็น Santa Spider โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วผมผมบินได้ฮะผมบินได้โอ้โอ้โหโอ้ผมไม่ได้ใส่ตกจากที่สูงมาหรือเปล่า โอ้โหแป๊บนึงผมจะต้องหนีออกจากมันละแป๊บนึง game mode คี game mode spectator แป๊บนึงคือมันแบบเหมือนโดนเสกให้แบบพุ่งอยู่นั้นน่ะมันไม่ไหวนะ โอ้โหทำไงดีวะเนี่ยต้องจัดการมันฮะจากระยะไกลดูดิโอ้ยโอ้ยโดนเสกอีกแล้วว่ะเอ้ยผมต้องลองรีบฆ่ามันแล้วมันเป็นเหมือนบอสเลยอะ โอ้โหโอ้โหฆ่ามันได้หรือเปล่าฮึบ ผมว่าทางออกสุดท้ายเพชรฟูโอ้โห โอ้โหเกือบตายโอ้ตัวนี้แบบโหดจริงอ่ะไม่รู้จะสู้ยังไงเลยโอเค normal เหมือนเดิมเกินเกินโอ้โหสู้ไม่ไหวเนี่ย มาต่อไปอันนี้เป็น Ender Snowman ครับผมว่าไงวะโอ้โหเดินพิ้วเลยเราอะเดินพิ้วเลยนะฮะอันนี้ไม่ทำร้ายเราเนี่ยหว่าไม่ทำอะไรเลยอะไรวะเนี่ยอื้อ มาอันนี้เป็น Creeper Enderman โอ้โหตัวสีดำมาเลยฮะปึ๊บอ่าระเบิดนะครับไม่มีอะไรอันนี้เป็นปลาหมึก Creeper อ่ะจัดมาเลยจัดมามีอะไรก็จัดมาปึ๊บอ่ะโอ้โหสถานะนี้อีกแล้ว effect clear เลยได้ไหม อึ๊บอ่าโอเคไหนมีอะไรก็จัดมาอีกสิอ่าเอานี้แล้วกัน อันนี้เป็นอ่าเป็น Blaze นะครับที่เป็นอ่าแบบไอ้เจ้า snowman ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคเหลือสามอันที่มันเป็นสีดำว่ะ อันนี้ Shulker Wither โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหเป็น Wither แบบ Shulker แล้วผมจะสู้ได้ปะเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่านะ ลองธนูหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะยิงเข้าอยู่แหละฮะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องรีบจัดการมาแล้วว่ายังไงว่ายังไงฮะโหเลือดมันลดแบบ ไม่เยอะขนาดนั้นน่ะ โอเคตอนนี้นี่แบบโอ้โหขึ้นมาสูงจัดแล้วผมกำลังไล่ต้อนมันได้อยู่ฮะมาดิมาดิฟันรัวๆมาเออเออเออ โอเคขอบคุณที่ทำให้บินขึ้นมาด้วยแล้วกันนะ อันนี้โหเป็นการต่อสู้บนอากาศแบบโคตรเท่นะครับผมโหแบบเป็นวีรบุรุษนะครับโหแบบบินขึ้นมาต่อสู้นี่เราคือผู้กล้านี่หว่าเออตายตายซะเถอะโอ้โหแล้วผมต้องลงมาตรงไหนเนี่ย ลงตรงนี้แล้วกันนะฮะเพื่อความอยู่รอดกินก่อนกินก่อนโอเค ไอบอลพวกนี้นี่ไม่ตามผมมาแล้วปะแต่ยิงทิ้งก่อนดีกว่า โอเคตกนะครับปุ๊บโอเคเรียบร้อยรอดต่อไปนะครับเป็น Wither Shulker โอ้ shit Shulker ที่ warp ได้งั้นเหรอ โอ้ อ๋อไม่ใช่ Wither นี่หว่าไม่ใช่ Enderman โอ้โหตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่แล้วเราเนี่ย <laughs> แล้วผมจะตีโอเคตีตรงตัวอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บเอาไปเอาไปเอาไปกิน นี่ผมยิงอยู่เนี่ยไม่โดนก็ไม่รู้ยังไงแล้วนะโหดูเลือดดิเลือดแทบไม่ลดเลย โอ้ยโดนระเบิดเออยิงเข้าไปยิงเข้าไป เออเฮ้ยเดี๋ยวผมกินก่อน โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วก็มาดิก็มาดิเออผมว่าผมได้แล้วว่ะผมจัดการมันได้ว่ะก็มาดิจังหวะนี้แหละขอหน่อยขอหน่อยสักทีนึงเออ critical critical อุ้ยวับ เอ้ยเอาไปกินจะตายอยู่แล้วเออ เอาสักทีเดี๋ยวสักทีเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใกล้จะตายเหมือนกัน ก็มาดิครับนี่ยิงอัดตรงนี้เลยอีกทีเดียวตายแน่อือ เออยิงไอ้ลูกนี้ออกนะครับโอ้ตัวสุดท้ายแล้วปะเนี่ยตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นอะไรวะ Mister Spook อะไรก็ไม่รู้มาลองเสกดูปึ๊บโอ้โอ้โหมันดูแบบรวมอะไรมั่วๆมากเลยนะฮะแล้วผมจะฆ่ามันได้ปะเนี่ยฮาโลวีนสองพันสิบเจ็ดงั้นเหรอโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยว่าแต่ถึกมากเลยประเด็นอะประเด็นเลยคือถึกนะครับดูดิแทบไม่เข้าเลยอะหนึ่งหนึ่งกันเลยละกันนะโอ้โหแล้วแบบมันก็มีเกราะมีอะไรมาพร้อมนะไม่ใช่ดิมีโล่นะครับผมอาวุธมันเป็นไอ้นี่เหรอที่แบบที่พรวนดินน่ะนี่ผมตีติดคีรัวๆครับผมบอกเลยว่าจังหวะนี้เลือดลดเร็วๆมากฮะ แล้วลดแบบพวบๆอ่ะโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วดูดูโอ้เชิตผมแพ้เหรอบ้าน่ะเออก็ธรรมดาแหละที่จะแพ้นะครับพอดีมันโหดเกินอ่าของเพื่อจะสู้กับมันอีกรอบนะครับนี่คือยกสุดท้ายละนะฮะผมโอเคใส่เกราะโอ้โหดูดิเกราะจะพังหมดแล้วเกราะจะพังหมดแล้วไปไหนแล้ววะ มาดิโอ้โหไปนู่นแล้วฮะเฮ้ยเหมือนมันรีเลือดด้วยปะเนี่ยโอ้โกงจัดเลยโหเลือดมันแบบขึ้นอ่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเลือดเยอะขึ้นอย่างงี้ไม่ได้แล้วอุตส่าห์ทำลงไปได้ตั้งเยอะนะมาโดนโดนโดนตรงนี้แหละจนมุมแน่ผมบอกเลยฮึบฮึบเออว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงอยู่ในนี้ทำอะไรไม่ได้ดิโอ้โหเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเลยแต่ว่าสู้บนบกแล้วกันน่าจะมันกว่าขึ้นไปเด้ขึ้นไปเด้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเหมือนมันมีโล่มีเกาะอะไรตรงตัวด้วยแบบเป็นบาเรียอะไรเงี้ย โอ้ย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 โคตรเร็วเลยอ่ะอุ้ยตรงนี้เกาะผมเกาะตรงแบบหมวกหายแล้วฮะโอ้โหผมต้องรีบฆ่ามันให้ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะโอ้เชิตนึ่งหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหโหดเกินโหดเกินฮึบก็มาดิครับอู้อู้กินก่อนกินก่อนกินอย่างเดียวอะตอนเนี้ยคือสู้ไม่ได้อะโอ้โห ก็มาดีไปไกลเลยผมต้องใช้วิธีนี้แหละโอ้โอ้เกาะแตกเกาะแตกตรงนี้ผมต้องยิงอัดมันอย่างเดียวแล้วฮะอันนี้น่าจะพอสู้ได้อยู่นี่โอ้โหเกาะพังนะคุณผู้ชม ไม่ได้แล้วต้องวิธีนี้ละแล้วแล้วตัวสุดท้ายก็ได้ตายลงเออ เหนื่อยเหนื่อยจริงนะฮะเหนื่อยจริงเออขอลองไอ้นี่ก่อนคืออะไรอ่ะปึ๊บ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 ช่างมันโอเคโอ้โหฆ่าหมดแล้วฮะสำหรับตัวในมอดนี้เขาแล้วแบบ monster นะครับที่มันรวมร่างกันอะไรเงี้ยโอ้โหเหนื่อยจัดด้วยของที่ผม enchant มานี่คือไม่ได้กากนะกว่าจะสู้พวกมันได้ก็เหนื่อยเลยอ่ะโอ้โหเอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าอยากลองสู้นะครับก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมจากลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ